สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียาเวสโพสต์ข้อความระบุว่าถึงท่านนายกเศรษฐาท่านเผลอให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวไปเกี่ยวกับการแต่งตั้งผู้กำกับการที่บรรดาสสพรรคเพื่อไทยขอสนับสนุนจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปก็มีทั้งสมหวังและผิดหวังก็คงจริงเพราะจะให้ได้ทุกตำแหน่งคงจะเป็นไปไม่ได้เพราะตำแหน่งมีจำกัด ท่านเพิ่งเข้าสู่วงการการเมืองคงอ่านรัฐธรรมนูญยังไม่จบโดยเฉพาะมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบหกวรรคสอง รัฐมนตรีต้องไม่ใช้สถานะหรือตำแหน่งกระทำการใดไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมอันเป็นการก้าวก่ายหรือแทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อประโยชน์ของตนเองหรือผู้อื่นหรือของพรรคการเมืองโดยมิชอบตามที่กำหนดในมาตรฐานทางจริยธรรม คำให้สัมภาษณ์ต่อผู้สื่อข่าวของท่านเปรียบเสมือนใบเสร็จรับเงินที่ออกให้ประชาชนไปแล้วคงไม่อาจปฏิเสธเป็นอย่างอื่นได้อย่างแน่นอนหนทางเดียวคือการแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกให้มีกระบวนการสรรหานายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญกันใหม่ อย่างไรเสียประวัติศาสตร์ก็จารึกไว้แล้วว่าท่านคือนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยอย่าไปเสียดายวาสนามีเท่านี้ก็ต้องเท่านี้มิฉะนั้นท่านจะต้องอับอายไปทั่วโลกสู้ลาออกเดินเชิดหน้าอย่างสง่าผ่าเผยไม่ดีกว่าหรือคดีอาจไม่มีก็ได้เชื่อผมเถอะ ก่อนหน้านี้ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายเศรษฐาทวีสินชี้แจงกรณีพูดในที่ประชุมสสพรรคเพื่อไทยเรื่องการวิ่งเต้นโยกย้ายนายตำรวจระดับผู้กำกับ ว่าไม่ใช่เรื่องอะไรหรอกครับผมยืนยันว่าผมไม่มีอำนาจและไม่เคยแทรกแซงไม่เคยก้าวก่ายในการแต่งตั้งข้าราชการและข้าราชการตำรวจเลยเป็นหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่จะพิจารณาตามผลงาน ทั้งนี้สสซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชนมีการพูดคุยกันเรื่องแก้ปัญหายาเสพติดที่เรื้อรังแล้วอาจจะมีความไม่สบายใจกับเจ้าหน้าที่จึงได้พูดคุยกันตนยืนยันว่าสสไม่ได้มาขอเราพูดเรื่องความไม่ได้พูดเรื่องคน ความคือมีปัญหาในพื้นที่เราก็มาพูดกันถึงปัญหาในพื้นที่มากกว่าเอาเรื่องความเป็นหลักตนยืนยันอีกครั้งว่าไม่ได้ไปก้าวก่ายหรือไปสั่งการกับตำรวจและการแต่งตั้งผู้กำกับความจริงแล้วไม่ได้ขึ้นอยู่กับอำนาจของตนด้วย ส่วนเคยพูดเรื่องนโยบายว่าไม่อยากให้มีการวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งรวมทั้งการใช้เส้นสายต้องกำชับสสในพื้นที่อย่างไรหรือไม่นายกรัฐมนตรีบอกว่าสสทราบหน้าที่ของตนเองดีอยู่แล้วไม่ได้มีประเด็นตรงนี้ ส่วนที่นายกรัฐมนตรีบอกว่ามีการขอมาเยอะเนื่องจากมีทั้งคนผิดหวังและคนที่สมหวังหมายความว่าอย่างไรนายเศรษฐาปฏิเสธว่าไม่ใช่การขอมาคนสมหวังคนผิดหวังหมายความว่ามีคนบอกว่าเจ้าหน้าที่อาจทำงานไม่ดีตรงนี้ซึ่งตนก็ไม่สามารถบอกได้สมมุติถ้าเขาทำงานไม่ดีตนไม่สามารถไปสั่งย้ายได้อยู่ดีก็ทำได้เพียงบอกในพื้นที่ ในส่วนนี้เขตนี้มีปัญหายาเสพติดเยอะช่วยดูแลด้วยถ้าเกิดว่ากำกับดูแลไปแล้วแล้วยังยืนยันว่าบุคคลที่อยู่ในพื้นที่เป็นบุคคลที่เหมาะสมก็ต้องทำงานต่อไปขอย้ำว่าเราพูดเรื่องความไม่ใช่พูดเรื่องคนและยืนยันมาตลอด ส่วนประเด็นที่เกิดขึ้นพรรคก้าวไกลตีความว่าอาจจะผิดกฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นายกจะชี้แจงอย่างไรนายเศรษฐาบอกว่ายืนยันว่าผมไม่ได้ไปก้าวก่ายไม่เคยไปสั่งการและทางสสก็ไม่เคยมาขอก่อนหน้านี้โฆษกพรรคประชาธิปัตย์นายราเมศ รัตนชเวงบอกถึงกรณีที่นายกรัฐมนตรีพูดถึงการแต่งตั้งตำรวจในตำแหน่งผู้กำกับ ว่าเรื่องนี้สังคมทราบจากปากของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเองว่ามีการฝากขอตำแหน่งกันได้และที่สำคัญเรื่องนี้คือนายกรัฐมนตรีกำลังทำผิดรัฐธรรมนูญที่มีเจตนาป้องกันไม่ให้สสก้าวก่ายแทรกแซงในการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตามมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า รัฐธรรมนูญกรณีนี้นายกรัฐมนตรีเป็นตัวการร่วมในการกระทำความผิดรัฐธรรมนูญหรือไม่นายกรัฐมนตรีต้องตอบคำถามเหล่านี้ให้กระจ่างชัด ซึ่งการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจต้องยอมรับว่ามีปัญหามาโดยตลอดสังคมหวังว่าจะดีขึ้นทั้งๆที่เมื่อวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเศรษฐาเคยกล่าวถึงเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายว่าเป็นเรื่องน่าเศร้ายิ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการจะต้องมีความเป็นธรรมเรื่องการซื้อขายตำแหน่งต้องไม่มี นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์กรณีที่เกิดเรื่องที่นครปฐมที่มีการยิงนายตำรวจเสียชีวิตแต่วันนี้เราเห็นนายกรัฐมนตรีประกาศอย่างภาคภูมิใจในที่ประชุมพรรคเพื่อไทยในเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจที่ยอมรับถึงการฝากฝังแทรกแซงจากฝ่ายการเมือง คำพูดนายกรัฐมนตรีเชื่อถือไม่ได้อีกต่อไปเพราะหลายแฉกประชาชนสิ้นหวังตำรวจน้ำดีหมดกำลังใจในการทำงานอย่าไปหวังเรื่องการพัฒนาปฏิรูปตำรวจให้ดีขึ้นเพราะแม้แต่เรื่องคุณธรรมในการแต่งตั้งจากผู้นำประเทศเป็นถึงนายกรัฐมนตรียังไม่มีเลยแล้วจะไปหวังอะไร นายราเมศบอกว่าเรื่องนี้เชื่อว่าจะเป็นประเด็นสำคัญในทางการเมืองและเชื่อว่าปปช.จะเข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้และจะเห็นว่านายกรัฐมนตรีมีปัญหาในเรื่องการสื่อสาร วันหนึ่งพูดอย่างอีกวันพูดอย่างการสื่อสารด้วยความรวดเร็วเป็นเรื่องที่ดีแต่ต้องเร็วบนพื้นฐานข้อมูลที่ยุติมั่นคงแล้วโดยเฉพาะหลักคิดของนายกรัฐมนตรีเพราะนายเศรษฐาเป็นผู้นำประเทศไม่ใช่ลูกจ้างครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งไม่เช่นนั้นความเสียหายจะเกิดขึ้นตามมาได้
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ